ต้นกำเนิดโรงพยาบาลโรคจิตแห่งแรกในไทย บันทึกฝรั่งชี้สภาพน่าอับอายหลังเปิดมานาน โรงพยาบาลจิตเวชหรือโรงพยาบาลโรคจิตในไทยปรากฏแรกเริ่มในสมัยรัชกาลที่ ห้า ภายหลังจากการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราชหนึ่งปีนั่นคือปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งอยู่ปากคลองสาน ฝั่งธนบุรีโดยเป็นการปรับปรุงจากเก๋งจีน คุณกิติกรมีทรัพย์เล่าเรื่องนี้ไว้ในบทความเรื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแห่งบริการสุขภาพจิตโดยระบบโรงพยาบาล กับโรงพยาบาลโรคจิตแห่งแรกในประเทศไทย ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมฉบับพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อธิบายลักษณะของโรงพยาบาลไว้ดังนี้ โรคพยาบาลจิตเวชหรือโรคพยาบาลโรคจิตจุดกำเนิดสมัยรัชกาลที่ห้า โรงพยาบาลปรับปรุงจากเก๋งจีนของพระยาภักดีภัทรากร เจ้าสัวกงซัวหรือเกงซัวหรือเกงซัก ได้บรรดาศักดิ์เป็นพระยาเมื่อปี ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นรองเจ้ากรมท่าซ้ายศักดินา หนึ่งพัน ไร่โรงพยาบาลมีรูปลักษณะทำนองนี้ คือประกอบด้วยอาคารขนาดใหญ่สองชั้นสามหลังและอาคารเล็กๆชั้นเดียวโดยรอบอีกจำนวนหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบสอง หลังอาคารใหญ่หลังกลางด้านหน้ามีเก๋งเล็กคู่หนึ่งใช้เป็นที่รับแขก อาคารใหญ่ที่เหลืออีกสองหลังนั้นใช้เป็นหอผู้ป่วยทั้งนี้รวมถึงอาคารหลังเล็กบางส่วนด้วย อาคารหลังใหญ่เป็นห้องโถงกว้าง จุผู้ป่วยได้หนึ่งร้อยคนส่วนอาคารหลังเล็กโดยรอบนั้นจัดแบ่งเป็นห้องเล็กๆห้องละ สิบถึงยี่สิบ คน พื้นที่เก๋งจีนทั้งหมดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเนื้อที่โดยประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ล้อมรอบด้วยกำแพงก่ออิฐถือปูนทั้งสี่ด้านด้านหน้าเก๋งจีนหันไปทางทิศเหนือจรดแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีโป๊ะขนาดใหญ่ที่ท่าน้ำสำหรับรับส่งผู้ป่วยจากฝั่งพระนคร ด้านตะวันตกติดกับบ้านท่านสุน ภริยาพระยาโชฎึกราชเศรษฐี ฟักโชติกสวัสดิ์ในว่าเป็นสถาปนิกออกแบบพระที่นั่งเวหาจำรูญ พระราชวังบางปะอิน ขั้นด้วยอู่จอดเรือโรงพยาบาลด้านทิศตะวันตกส่วนในติดกับบ้านท่านล้อม เหมชอยาตและรั้ววัดทองล่าง วัดทองนพคุณ ส่วนด้านทิศใต้หรือด้านหลังโรงพยาบาลติดกับโรงพยาบาลกาฬโรค เดิมคือโรงพยาบาลโรคติดต่อปัจจุบันคือโรงพยาบาลตากสินของกรุงเทพมหานคร ทางด้านทิศตะวันออกของโรงพยาบาลติดกับป้อมป้องปัจจามิตร ถัดจากป้อมออกมาทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีผู้เช่าบ้านปลูกพักอาศัยอยู่สามรายคืออำแดงเชย สามีเป็นฝรั่งชื่อมิสเตอร์โกเฮนอ นายจ่ารงและจีนเป๋า บุตรชายของพระยาภักดีภัทรากร สาเหตุที่ใช้เก๋งจีนนี้ดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลได้ เพราะเก๋งจีนถูกหลวงยึดไว้เนื่องจากติดค้างเงินรายได้แผ่นดิน ไม่สามารถชดใช้คืนได้ตามกำหนดไม่เพียงแค่พระยาภักดีภัทรากรมีนายอากรอีกหลายรายถูกยึดบ้านมาเป็นของหลวง เช่นบ้านของพระยาชัยบูรณ์อิ่มดัดแปลงเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลคนเสียจริตเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ผู้เขียนบทความเล่าไว้ว่ามีผู้ป่วย สามสิบ คนในแง่การรักษาผู้ป่วยทางจิตหากย้อนกลับไปในช่วงโรงพยาบาลศิริราชเปิดแล้วปีหนึ่ง หรือในเวลาใกล้ๆกันโรงพยาบาลศิริราชมีราษฎรจำนวนหนึ่งพาผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตมารับการรักษา สะท้อนให้เห็นว่าปรากฏราษฎรที่เข้าใจการเจ็บป่วยทางจิตแตกต่างจากความเชื่อทั่วไปในสมัยนั้นที่ว่าการเจ็บป่วยทางจิตเกิดจากอำนาจของภูตผี ไสยศาสตร์หรืออำนาจผิดธรรมชาติอื่นๆ คนเสียจริตหรือผู้ป่วยโรคทางจิตที่รอตรวจวินิจฉัยอาการ แต่เนื่องด้วยโรงพยาบาลศิริราชไม่ได้เตรียมการในกรณีนี้ไว้ก่อน จึงรับบริการเป็นเพียงคนไข้นอก ตรวจรักษารับยาแล้วให้กลับบ้านซึ่งประเด็นนี้คงทิ้งโจทย์ความต้องการให้คณะบริการโรงพยาบาลได้ขบคิดต่อ ในสมัยนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นประธานคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลในเวลานั้น บันทึกไว้ว่า ด้วยมีผู้ขอส่งคนเสียจริตให้โรงพยาบาลรักษาเนืองๆจะรับรักษาไว้ในโรงพยาบาลศิริราชก็ไม่ได้ จะบอกปัดไม่รักษาคนเสียจริตก็เห็นขัดกับหน้าที่กรมพยาบาล จึงคิดจะตั้งโรงพยาบาลต่อออกไปที่อื่น พร้อมกับตั้งโรงพยาบาลรักษาคนเสียจริต การที่ตั้งโรงพยาบาลเพิ่มเติมไม่ยากเหมือนโรงพยาบาลศิริราช ความลำบากมีแต่เงินทุนไม่พอที่จะปลูกสร้างเป็นโรงพยาบาลขึ้นใหม่ จึงขอกราบทูลขอเป็นบ้านที่เป็นของหลวง เช่นบ้านเจ้าภาษีนายอากรที่ใช้หนี้หลวงเป็นต้น ภายหลังยังปรากฏหลักฐานว่าพระยาพาดกรวงเกตตราธนบดีบริจาคเงินให้โรงพยาบาลคนเสียจริตเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ก่อนโรงพยาบาลเปิดอย่างเป็นทางการ เป็นเงินถึง สิบช่างยี่สิบ บาทอย่างไรก็ดีการให้บริการในยุคแรกๆน่าจะมีข้อจำกัดอยู่มากทั้งในด้านงบประมาณการบริหารจัดการและการบำบัดรักษา ภาพของโรงพยาบาลคนเสียจริตจึงไม่ค่อยดีนัก คล้ายๆเป็นที่กักขังหรืออไซลัม อาซีลัม แบบฝรั่ง ช่วงแรกของโรงพยาบาลยังเป็นเพียงนำคนเสียจริตจากที่ต่างๆคือคนป่วยทางจิตที่ชาวบ้านนำตัวมาฝากรักษากับพลตระเวนหรือหัวเมืองหรือกระทรวงมหาดไทยนำมาฝาก และคนเสียจริตจากกองมหันตโทษกองลหุโทษและศาลยุติธรรมนำมาฝากรักษา เมื่อนานวันเข้าเริ่มมีผู้ป่วยมากขึ้นสถานที่ก็คับแคบอาคารชำรุดตามเวลากิติกรเล่าไว้ว่าภาพของโรงพยาบาลจึงค่อนข้างน่าหวาดกลัวตามการอ้างอิงจากรายงานของนายแพทย์ไฮเอตอฮะแคมเบลไฮเยตเจ้ากรมสุขาภิบาลในขณะนั้นที่รายงานไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หลังจากโรงพยาบาลเปิดดำเนินการมานาน ยี่สิบเอ็ด ปีว่าในจำนวนคนไข้ทั้งหมดนั้นเป็นชาย สองร้อยหกสิบสี่ คนหญิง สามสิบสอง คนมีอาการคลุ้มคลั่งรุนแรงอาจทำอันตรายต่างๆได้ถึง ห้าสิบสี่ คนต้องแยกขังไว้ต่างหากแต่ห้องแยกมีน้อยจึงต้องขังรวมกับคนอื่นซึ่งยัดเยียดทำร้ายกันเสมอมีหลายคนถูกล่ามโซ่ไว้กับพื้นกระดานเช่นเดียวกับสัตว์ที่ดุร้ายห้องหลายห้องชำรุดและรักษาความสะอาดไม่ได้จนมีผู้ป่วยเป็นโรคลำไส้กันมากโรงพยาบาลนี้ชำรุดน่าอับอายอย่างยิ่งซึ่งเห็นว่ารัฐบาลควรทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปให้ดีขึ้นข้าพเจ้าเองไม่สามารถหาคำพูดใดๆที่แรงพอเพื่อแสดงว่าน่าอับอายและน่าขยะแขยงเพียงใด นายแพทย์แคมเบลไฮเอตอ ซี เอ็ม เอ็ม ดี ดี พี เอช ลอนดอนเป็นชาวอังกฤษเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในฐานะแพทย์ประจำสถานทูตอังกฤษ จากนั้นจึงเข้ามารับจ้างทำงานต่อในโรงพยาบาลกระทรวงธรรมการเมื่อปีปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมสุขาภิบาลกระทรวงนครบาลซึ่งควบคุมดูแลโรงพยาบาลทั้งหมดรวมทั้งโรงพยาบาลคนเสียจริตด้วยเป็นผู้เสนอย้ายโรงพยาบาลคนเสียจริตแห่งเดิมไปอยู่แห่งใหม่คือที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในปัจจุบันนายแพทย์ไฮเอตอได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เดินทางไปดูแบบการสร้างโรงพยาบาลแบบตะวันตกที่สิงคโปร์ ปัตตาเวียและมลายาด้วยแต่ยังไม่ทันได้สร้างเสร็จหลังจากหมดสัญญาจ้างระยะยาวนาน สิบห้า ปีก็ได้เดินทางกลับประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปัจจัยการกำเนิดโรงพยาบาลรักษาคนไข้ทางจิต ถึงภาพจะดูเป็นเชิงลบแต่ยังปรากฏว่ารัฐบาลสมัยนั้นยังให้ความสำคัญกับผู้ป่วยมากกว่าสมัยที่ผ่านมาทุ่มงบประมาณจัดเตรียมสร้างโรงพยาบาลดีๆแบบตะวันตกกิติกรวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เกิดการสร้างโรงพยาบาลรักษาคนไข้โรคจิตของภาครัฐในขณะนั้นว่ามีมูลเหตุสามประการคือ หนึ่ง เป็นพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าเองด้วยทรงปรารถนาให้บ้านเมืองทันสมัยแบบประเทศตะวันตกโดยเฉพาะยุโรปรวมถึงกิจการด้านสุขภาพอนามัยด้วยกล่าวคือเมื่อคราวเสด็จประพาสต่างประเทศครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม หลังจากครองราชย์ได้สองปีโดยเสด็จพระราชดำเนินเมืองสิงคโปร์และปัตตาเวีย อินโดนีเซีย ในครั้งนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการโรงพยาบาลทั่วไปและกิจการโรงพยาบาลโรคจิตซึ่งกิจการโรงพยาบาลทั้งสองแห่งนั้นเป็นแบบยุโรปเพราะเวลานั้นสิงคโปร์เป็นอาณานิคมของอังกฤษและอินโดนีเซียเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ เป็นที่เชื่อถือได้ว่าภาพสถานที่รักษาคนเสียจริตและตึกรักษาคนบ้าที่สิงคโปร์กับที่สมารัง คราวเสด็จประพาสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ย่อมเป็นส่วนผลักดันอย่างสำคัญทำให้เกิดโรงพยาบาลคนเสียจริตขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง สำหรับกระบวนการบำบัดรักษานั้น แม้มิได้ระบุไว้ชัดแจ้งก็น่าจะเป็นการรักษาตามแพทย์แผนไทยเป็นหลักกับส่วนหนึ่งอาจเป็นแผนฝรั่งเพราะมีผู้ตรวจการใหญ่เป็นแพทย์ชาวต่างประเทศ สอง มูลเหตุด้านมิชชันนารีมีแพทย์ที่เป็นมิชชันนารีอย่างน้อยสองคนผู้ซึ่งมีส่วนสำคัญผลักดันให้เกิดบริการสุขภาพจิตอย่างฝรั่งขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย คนแรกคือหมอบรัดเลย์ แดนบีชบรัดลีย์ กับคนหลังคือหมอเฮ ที เอช เฮ หมอบรัดเลย์แม้จะมิใช่แรงผลักดันให้เกิดโรงพยาบาลคนเสียจริตโดยตรง แต่ในฐานะเป็นผู้นำวิทยาการทางการแพทย์และสุขภาพใหม่ๆนำมาเผยแพร่ผ่านการพิมพ์ให้คนไทยได้รู้จัก โดยเฉพาะการบำบัดรักษาผู้ป่วยโรคจิตในสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่ายอร์ก รีทรีต ยอร์กรีทรีต เป็นการบำบัดเชิงเมตตาธรรมเห็นอกเห็นใจและให้อิสระผู้ป่วยตามสมควร รวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมให้ดูดีดุจเดียวกับโรงพยาบาลคนปกติด้วย อันเป็นวิธีของเบนจามินรัช เบนจามินรัช และเดโรธีดิกส์ เดราเทียดิก ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมกว้างขวางในห้วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับหมอเฮนั้นเป็นผู้เสนอให้ตั้งโรงพยาบาลโรคจิตขึ้นโดยตรง หมอเฮเป็นศัลยแพทย์ชาวอเมริกันมิใช่จิตแพทย์ สังกัดคณะสอนศาสนาเพรสไบทีเรียนถูกส่งมาประจำที่กรุงเทพมหานครและได้เป็นที่ปรึกษาแก่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ผู้เป็นประธานคณะคอมมิตตีจัดตั้งโรงพยาบาล และหมอเฮก็เป็นกรรมการในคณะคอมมิตตีนั้นด้วยพร้อมกับกรรมการคนอื่นๆอีกสี่คนคือพระไตรโกษาขุนสรรพกิจพยาบาลหมอปีเตอร์กาแวนและพระประสิทธิ์วิทยา หนู สาม มูลเหตุด้านประชาชนมีประชาชนจำนวนหนึ่งพาผู้ป่วยโรคจิตมาขอรับบริการที่โรงพยาบาลศิริราช และพามาขอรับบริการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งน่าจะแปลว่าประชาชนเหล่านั้นเข้าใจความแปรปรวนของจิตใจหรือการเจ็บป่วยทางจิตอันเป็นผลเนื่องมาจากสุขภาพไม่ดีว่ามิได้เกิดจากปัญหาภูตผีปีศาจอำนาจอันผิดธรรมชาติคุณไสยหรือเคราะห์กรรมต่างๆตามความเชื่อของผู้คนในสมัยนั้น องค์ความรู้ทำนองนี้อาจได้มาจากหมอมิชชันนารีคนอื่นๆด้วยเหมือนกันเช่นหมอกุสลาฟ คาร์ลกุสลาฟ ชาวเยอรมันและหมอทอมลิน จาคอบทูมลิน ซึ่งเข้ามาเผยแผ่ศาสนาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สาม ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือได้มาจากแหล่งความรู้อื่นเช่นจดหมายเหตุของหม่อมราโชไทยผู้เคยเป็นทูตไทยประจำกรุงลอนดอน ได้เห็นการบำบัดรักษาผู้ป่วยโรคจิตในอังกฤษที่เบธเลเฮม หรือเบธแลม ด้วยเหตุเหล่านี้จึงทำให้เกิดโรงพยาบาลโรคจิตและเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง โดยสังกัดอยู่ในกรมพยาบาล มีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวิวิธวันปรีชาเป็นเจ้ากรมพยาบาลแทนสมเด็จกรมพระยาดำรง ซึ่งไปดำรงตำแหน่งที่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงธรรมการมีแพทย์ผู้ตรวจการสามคนคือ หนึ่ง หมอแฮน อาดัมเซน พระบำบัดสับโรค สอง หลวงวิคอเนศอ ประสิทธิวิทย์ อัตอหอสิตเวช สาม ขุนอาจวิทยาคม ชุ่ม โรงพยาบาลสังกัดกรมพยาบาลอยู่ สิบหก ปีจึงได้ย้ายไปสังกัดในกรมแพทย์สุขาภิบาล กระทรวงนครบาลเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ช่วงนี้มีแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลโรงพยาบาลเพียง สิบเอ็ด คนแต่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด คนเจ้าหน้าที่พยาบาล สิบเอ็ด คนนั้นประกอบด้วยนายคล้อยแพทย์ใหญ่นายปานผู้รักษาการรองนอกจากนั้นมีเสมียนหนึ่งคนคนแจกยาหนึ่งคนคนพยาบาลสี่คนและคนครัวสามคนทั้งนี้มีแพทย์แผนไทยประจำสามคนคือนายพุ่มแพทย์ที่หนึ่งนายคล้อยแพทย์ใหญ่และนายบุญแพทย์รองการดูแลรักษายังคงเป็นแบบแพทย์แผนไทยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นั่นเองโรงพยาบาลคนเสียจริตได้เปลี่ยนมาสังกัดกรมสุขาภิบาล กระทรวงนครบาลหมอไฮเอตอจึงเข้ามามีบทบาทในโรงพยาบาลคนเสียจริตมากขึ้น โดยเฉพาะการรักษาเชิงเมตตาธรรมแบบตะวันตก ประกอบกับได้เสนอรัฐบาลให้จัดสร้างโรงพยาบาลขึ้นใหม่ แต่ในเวลานั้นก็ยังมีโรงพยาบาลคนเสียจริตเพียงแห่งเดียวในประเทศที่รับผู้ป่วยโรคจิตจากหน่วยราชการหลายแห่งผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลจึงแก้ไขระบบการจัดการภายในขึ้นใหม่ที่เรียกว่าเป็นธุระจัดการภายใน คือภายในโรงพยาบาลจัดการให้เป็นระบบมากขึ้น เมื่อโรงพยาบาลคนเสียจริตปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยและให้บริการบำบัดรักษาขึ้นใหม่ก็คือ ปรับปรุงด้านการแพทย์กับการรักษาเป็นสำคัญ มีแพทย์ที่ทำงานประจำในโรงพยาบาลคล้ายตำแหน่งผู้อำนวยการทำหน้าที่ทั้งบริหารและบริการบำบัดรักษาไปพร้อมๆกันคือนายพุ่มแพทย์ที่หนึ่งมีผู้ช่วยเป็นแพทย์หมุนเวียนห้าคนคือเปลี่ยนกาญจนารันอาจำปีเหมือนมีอินจูทพันชัยสืบแสงและตีตีราแพทย์เป็นแพทย์ที่จบจากโรงเรียนแพทย์ศิริราชรุ่นที่สามปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นายคล้อยแพทย์ใหญ่ทำหน้าที่ต่อจากนายพุ่มแพทย์ที่หนึ่งแต่ไม่เรียกว่าแพทย์ที่หนึ่งเรียกว่าแพทย์ใหญ่แทนโดยมีนายบุญเป็นแพทย์รองและมีแพทย์ผู้ตรวจการหนึ่งคนชื่อนายกลิ่นพร้อมกับมีแพทย์ที่จบจากโรงเรียนแพทย์ศิริราชรุ่นที่สิบเอ็ดมาช่วยงานสามคนคือประวัติพรามพันถินนทรานันท์และบรรจงไม่ทราบนามสกุลขุนอดุลแพทยาการดำรงตำแหน่งต่อจากนายคล้อยและทำหน้าที่เป็นครูแพทย์ในโรงเรียนแพทย์ศิริราชด้วย การบำบัดรักษาผู้ป่วยเสียจริตกิติกรอธิบายเกี่ยวกับการบำบัดรักษาผู้ป่วยเสียจริตไว้ว่า ยังคงเน้นการรักษาแบบแผนไทยเป็นหลัก คือใช้ยาต้มยาระบายกับยาต้มที่เข้าระย่อม ราอูวูเฟีย เพื่อช่วยให้นอนหลับนอกจากนั้นยังมีการรักษาโดยการเป่ายานัดอีกด้วย ศาสตราจารย์หลวงวิเชียรแพทยาคมเล่าไว้ว่ายังไม่ทันได้เห็นการรักษาด้วยการเป่ายานัดแต่เห็นผู้คุมถือไม้ตะพดและไม้พลองเพื่อให้ผู้ป่วยกลัวเท่านั้น ซ้ำยังให้ใช้ไม้เรียวได้ซึ่งผู้ตรวจการเวลานั้นคือขุนอาจวิทยาคมและหมอแฮน อาดัมเซนไม่เห็นด้วยแต่อธิบดีกรมพยาบาลอนุญาต ถือไม้โตก็ควรอยู่แต่อย่าตีเป็นอันขาดเว้นแต่มีอาวุธต่อสู้หรือทำร้ายพยาบาล โดยเพิ่มเติมว่าคนพยาบาลควรมีไม้เรียวถือติดมือไว้ด้วย ขนาดโตเท่าดินสอฝรั่ง ตีด้วยไม้เรียวพอเข็ดหอราบสำหรับผู้ป่วยคลั่งดุร้ายให้จับขังได้ คนเสียจริตที่ดุร้ายเมื่อได้ขังไว้ในที่ขังแล้ว อย่าให้พยาบาลตีหรือลงโทษอย่างใดอย่างหนึ่ง เว้นแต่จะใช้ยานัดและยารับประทานที่ให้สงบความคลั่ง ยานัดนั้นเมื่อเป่าเข้าจมูกผู้ป่วยจะทุกข์ทรมานมากทำให้ผู้ป่วยสงบลงกล้องยานัดที่เป่าเล่ากันว่าใช้กระดูกกนกแร้งส่วนยาสงบความคลั่งคือยาเข้าระย่อม ซึ่งค่อนข้างหายากในประเทศไทยแต่บางทีก็ใช้ขี้เหล็กแทนทั้งเป็นยาระบายได้ดีด้วยสมุนไพรประเภทสะเดาทำให้เจริญอาหารเชื่อว่าทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้น อย่างไรก็ดีการกักขังล่ามโซ่ผู้ป่วยยังคงมีอยู่บ้าง รายงานของนายแพทย์อัตอหอสิตเวชระบุว่ามีผู้ป่วยถูกล่ามโซ่จึงสั่งให้ผู้ป่วยเหล่านี้ได้มีโอกาสออกกำลังกายโดยให้ล่ามโซ่ได้ไม่เกินสัปดาห์ละสองวันผู้ป่วยที่ถูกตีฟกช้ำให้เอาโทษผู้ดูแล ให้สืบความเอาตัวคนพยาบาลที่ทำแก่คนไข้ ปรับโทษเสียบ้างอย่าให้คนพยาบาลอื่นเอาเยี่ยงอย่างต่อไป มีการรักษาแบบหนึ่งที่เรียกว่ากอกเลือด bleeding ซึ่งเป็นการรักษาที่ถ่ายทอดมาจากอินเดีย คือใช้ปลิงดูดหลายๆตัวให้เลือดร้ายออกไปเลือดดีก็จะคืนมาเป็นที่น่าสังเกตว่าการกอกเลือดเป็นวิธีการรักษาพยาบาลแบบตะวันตกกับผู้ป่วยทั่วไป เช่นผู้ป่วยเป็นไข้ทรพิษเป็นต้นสำหรับผู้ป่วยโรคจิตก็ใช้ได้เช่นกัน โดยมีหลักการว่าเอาเลือดร้าย เลือดบ้า ออกเสียบ้างการป่วยจะได้ทุเลาลง การกอกเลือดผู้ป่วยกระทำควบคู่ไปกับการรอดอาหารและถ่ายยา เพื่อทำให้กำลังลดลงไปความฟุ้งซ่านเพ้อคลั่งก็จะหายตามไปด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์ฝนแสงสิงแก้วเคยพูดถึงหลักการกอกเลือดตามวิธีของนายแพทย์ฝรั่งคนหนึ่งชื่อ ซิดเดนแฮมว่า รายที่คนไข้เพ้อคลั่งนั้นถ้ายังหนุ่มแน่นอยู่ให้กอกเลือดออกขนาด เก้า ออนซ์สามครั้งโดยระยะห่างกัน สาม วันถ้ายังไม่หายและยังคลั่งอยู่ให้ใช้วิธีล่ามโซ่จองจำ และถ้าอาละวาดก็อาจชกให้คว่ำสลบลงไปได้ การให้บริการบำบัดรักษาผู้ป่วยโดยวิธีการกอกเลือด ไม่ว่าผู้ป่วยทั่วไปหรือผู้ป่วยทางจิต ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมากนักนอกจากกรณีประชวรของสมเด็จพระนารายณ์ที่ระบุไว้ในจดหมายเหตุของฟอบัง และบาทหลวงเดอแบสที่ระบุว่าครั้งหนึ่งทรงเป็นโรคไอหืด asthma cot โดยการเสนอของนายแพทย์จีนผู้หนึ่งเสนอว่าให้กอกเลือดแต่ไม่มีผู้ใดให้การรักษาและให้พอดีที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงหายจากอาการประชวรบางทีการกอกเลือดทางอ้อมโดยการเคี่ยนถึงเลือดตกยางออกเพื่อให้เลือดบ้าออกเสียบ้างนั้นอาจอยู่ในเกณฑ์ขององค์การรักษาด้วยการกอกเลือดก็ได้กระมัง อย่างไรก็ตามเชื่อว่าการกอกเลือดน่าจะเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์อยู่พอควร เพราะสุนทรภู่ก็เคยกล่าวไว้ในนิราศเรื่องหนึ่ง ความว่าถึงบางกอกกอกเลือดให้เหือดโรคแต่ความโศกจะไปกอกออกที่ไหนความโศกหรืออาการโศกเศร้าน่าจะเป็นอาการโรคจิตเวช Psychiatric Disorder ชนิดหนึ่งเรียกว่าโรคซึมเศร้า Depression โรงพยาบาลคนเสียจริตแห่งแรกบนที่ใหม่ ที่มาของคำล้อเลียนหลังคาแดง ผู้ค้นคว้าข้อมูลเรื่องโรงพยาบาลจิตเวชเล่าต่อว่าโรงพยาบาลคนเสียจริตแห่งแรกณเก๋งจีนของพระยาภักดีภัทรากรเปิดบริการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง จนถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก รวม ยี่สิบสี่ ปีภายหลังอยู่ในสภาพทรุดโทรมสมควรที่จะไปอยู่ณโรงพยาบาลคนเสียจริตแห่งใหม่ที่ดีกว่าตามคำแนะนำของนายแพทย์ไฮเอตอคือที่โรงพยาบาลหรือสถาบันสมเด็จเจ้าพระยาซึ่งอยู่ริมฝั่งคลองสานลึกเข้าไปในส่วนห่างจากโรงพยาบาลเดิม ห้าร้อย เมตร โดยประมาณบนพื้นที่ สี่สิบสี่ ไร่เศษรัฐบาลซื้อจากทายาทตระกูลสมเด็จเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วรบุญนาค ที่รู้จักกันทั่วไปว่าเจ้าคุณทหาร การก่อสร้างโรงพยาบาลคนเสียจริตแห่งใหม่นี้ เจ้าพระยายมราชเสนาบดีกระทรวงนครบาลได้ประมาณเงินไว้ทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท โดยจะขอเบิกจ่ายเป็นรายปีกะว่าภายใน สาม ปีอย่างไรก็ดีงบประมาณจำนวนนี้หอรัษฎากรพิพัฒน์โดยกรมหมื่นจันทบุรีนฤนาถได้พิจารณาตัดทอนไปจำนวนหนึ่งตามความจำเป็นในแบบแปลน เรื่องนี้ในหลวงรัชกาลที่ หก ทรงเห็นชอบด้วยและทรงอนุญาตให้จ่ายงวดแรกไปก่อน เก้าหมื่น บาทส่วนที่เหลือจะโอนหักจ่ายให้เพิ่มในปลายปีบนพื้นที่เดิมมีอาคารใหญ่อยู่สามหลังเป็นตึกเก่าแต่ได้รื้อลงเสียสองตึกคงเหลือไว้ตึกเดียวเคยใช้เป็นบ้านพักผู้อำนวยการโรงพยาบาลมานาน ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์โรงพยาบาล ส่วนอาคารโรงพยาบาลอื่นๆได้วางผังสร้างขึ้นใหม่เข้าใจว่านายแพทย์ไฮเอตตอเป็นผู้ดำเนินการในเบื้องต้นตามที่ได้ไปดูงานเรื่องนี้มาจากสิงคโปร์และปัตตาเวียเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และน่าจะเป็นอาคารไม้ทั้งหมดโดยมีจำนวนมากพอรองรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลเดิมได้ ส่วนนายแพทย์มอเดนคาทิวอ บางแห่งเรียกโมเดิร์นคาทิวอ รองเจ้ากรมแพทย์สุขาภิบาลนั้นได้มาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแบบเต็มตัว โดยเป็นผู้ตกแต่งภายนอกด้วยไม้ดอกไม้ประดับและไม้ยืนต้นหายากต่างๆจนโรงพยาบาลมีภาพของสวนและป่าสวยงามด้วยร่มเงาชวนชื่นใจอยู่มาก หลังคาอาคารต่างๆในโรงพยาบาลทั้งหมดมุงด้วยสังกะสี จะมียกเว้นตึกใหญ่ที่เป็นบ้านพักผู้อำนวยการเท่านั้นสังกะสีมุงหลังคานั้นคือแผ่นเหล็กเคลือบสังกะสีบางๆใช้ไประยะหนึ่งก็จะเป็นสนิมเพื่อป้องกันสนิมต้องใช้สีน้ำมันทาเคลือบอีกชั้นหนึ่ง หมอคาที่วอ ก็ใช้สีแดงด้วยหวังจะให้เหมือนอาคารที่ทำการต่างๆของอังกฤษหลังคาสีแดงของอาคารตัดกับสีเขียวของใบไม้ดูงามดี แต่ชาวบ้านกลับเห็นต่างออกไปที่เห็นว่าอยู่ๆหลังคาอาคารทั้งหมดส่งประกายเพลิงจนน่าตกใจและนี่คือที่มาของหลังคาแดงอันมีความหมายไปในทางล้อเล่นเหน็บแนมเยาะเย้ยเพียงข้ามคืนหลังคาแดงจึงเป็นสัญลักษณ์ของคนไข้โรคจิตหรือคนบ้าอย่างช่วยไม่ได้มาตั้งแต่นั้น เป็นตราบาปที่ต่อเนื่องมาช้านานจนบัดนี้ ผู้ป่วยทั้งหมดจากโรงพยาบาลเก่าบ้านเจ้าสัวนายอากร อพยพขนย้ายมาอยู่โรงพยาบาลใหม่สไตล์ฝรั่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ทั้งหมดโดยรัฐบาลได้ขายเก๋งเก่านั้นให้ภาคเอกชนไป